สวัสดียามเย็นวันศุกร์อากาศที่ญี่ปุ่นตอนนี้หนาวหนาวช่วงนี้จะขี้เกียจทำกับข้าวมากๆก็ทำง่ายๆวันนี้จะทำมิโซะซุปนะกินกับข้าวหมูแดงนะคะวันนี้เราไปเลาะอาหารไทยกันสักหน่อยก็กินกันที่บ้านนี่แหละแต่ว่าเราทำอาหารไทยคือข้าวหมูแดงก็เลยแบบตีต่างว่าแบบวันนี้ไปกินอาหารไทยกันนะคะก็มิโซะซุปก็ทำง่ายๆอย่างที่เคยทำก็ปิดก่อนนะแล้วก็ละลายมิโซะลงไปนะมันจะทำให้แบบว่าได้รสชาติที่แบบยังคงรสชาติของมิโซะอยู่นะบอกไว้ก่อนนะว่าปิ๋วว่าไม่ใช่คนที่ชอบทำอาหารเลยนะคะแล้วก็ทำอาหารไม่เก่งเลยแต่ว่าที่ทำให้ดูเนี่ยคือว่าจำเป็นไงเพราะว่าอะไรเพราะเป็นแม่ไงคะใครจะทำล่ะก็แม่นี่แหละต้องเป็นคนทำกับข้าวแต่ให้ไม่ชอบทำแบบชอบอยู่แบบรอกินมากกว่าแต่ว่าพอเป็นแม่มันก็ต้องไฟบังคับแล้วแต่ว่าดีว่าเป็นคนที่บริหารจัดการเก่งไงคือมีโจทย์ว่าจะทำยังไงก็ได้ให้งบที่มีอยู่นี้แบบสามารถทำอาหารได้แบบว่าทุกคนกินได้อร่อยแล้วก็ครบทั้งห้าหมู่แบบนี้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปที่ทำอาหารให้ดูซึ่งจะเน้นอาหารง่ายๆนะเพราะว่าอะไรมีลูกสามคนงานบ้านเยอะแยะจนมากถ้ามัวแต่ทำอาหารยากๆขั้นตอนเยอะมันจะไม่ทันกินนะทุกคนจริงแล้วใครที่คาดหวังว่าสูตรอาหารอลังการจัดจานสวยไม่ใช่เลยนะคะยิ่งอาหารจานเดียวได้บ้านนี้จะยิ่งทำเลยเพราะว่าอะไรจานจะได้ไม่เยอะจะได้ไม่ต้องล้างเยอะจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อเพราะแต่ละวันนี้แบบสี่ทุ่มคือเต็มเหยียดมากแล้วต้องรีบพานอนหมูแดงเสร็จพอดีมัวแต่เมาส์นานนะคะหมูแดงนี่ก็หมักไม่นานเลยแล้วก็เอาไปย่างไฟนะคะกับเตาแก๊สนั่นแหละแล้วก็เอาบางส่วนนะคะไปจี่กระทะต่อแบบนี้โดยราดน้ำหมูแดงเนี่ยใส่เข้าไปมันจะได้เข้มข้นเออเพิ่งรู้ว่าแบบเอาน้ำหมูแดงที่เหลือไปราดกับหมูแดงที่แบบที่มันเนื้อมันจะฉ่ำๆอ่ะอุ้ยมันอร่อยมากกำลังดีเลยทุกคนตามนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยแบ่งเป็นห้าจานอาหารจานเดียวหมดเลยขี้คร้านล้างเยอะเนาะล้างคนเดียวเก็บล้างอีกทำเยอะเก็บล้างเยอะกว่าจะเสร็จเดี๋ยวเกินเวลาลูกนอนนี่แบบนี้เสร็จแล้วอันนี้จานของพ่อของแม่เสร็จแล้วก็เตรียมพร้อมมีผักเคียงหน่อยก็เป็นแตงกวาใส่ลงไปแบบนี้นะคะข้าวหมูแดงจากครัวไกลบ้านเสร็จแล้วก็โอเด้งที่เหลือทำคลิปไว้แล้วแหละแต่ยังไม่ได้แปะเดี๋ยวค่อยแปะคลิปไว้โพสหน้าละกันโอเด้งให้พี่เคอีกถ้วยหนึ่งทำโอเด้งหนึ่งหม้อกินสามวันเลยเสร็จแล้วตามนี้แค่นี้นะคะพร้อมกินเดี๋ยวมาถามว่าอร่อยไหมถามพี่เคว่าอร่อยเปล่า
งั้นก็มาแล้ว
リカちゃんはご飯食べない。
パパのハンだろ。ね、パパのハンド。
パパ待っとってって言ったよ。うん。
パパの歯食べる？
เป็นไงป๊าป๊า อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เนาะพอดีเนาะ
อืม
あだよ。